สวัสดีจ้าพี่น้องมาหาเห็ดนำกันจ้า ช่วงนี้ก็ อากาศก็หนาวแล้ว ดอกแรกแหกหมาน เอาได้บ่ ลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ป่า อืม คืออยู่คืออยู่อันนี้มันหยัง อิหยังน่ะ โอ้อันนี้บ่รู้จัก น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเนยจ้ะแต่ว่าสิเอาดอก ดอกนี้จ้ะ อืม อืม บ้านเมืองเพิ่นหาจนว่าร่อนแหลกเจ้าของก็ยังบ่ทันได้พ้อเห็ดจริงจังเลยพี่น้องอันนี้ก็เห็ดจ้ะ อืมเห็ด เห็ดบักนาวอันนี้ อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดพิษเด้อจ้ะพี่น้องงามแต่ว่าสวยแต่ว่าอันตรายจ้ะ เบิ่งจ้ะเห็ดบักนาวแต่ว่าแบบนี้ มันก็สิกินได้อยู่ล่ะจ้ะเคยเอาไปกินแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องแต่ว่า ถ้าบางคนเพิ่นก็สิเอาอ่อนอ่อน อันนี้มันก็สิ อยากเฒ่าแต่ว่ามันก็กินได้เด้อจ้ะพี่น้องเบิ่ง ขาวจั๊วจ้ะเวลาเราดึงหนังเขาออก ป๊าดพี่น้อง คือเห็ดอุจุอยู่แท้ อืม อุจุอุจุ ขอเบิ่งเอาจั่งใดเอาจั่งใด มันได้บ่ล่ะพี่น้องฝนมันตกมันชื้นมันแฉะมันก็ บ่แม่น เรื่องดีปานใดจ้ะสำหรับเก็บเห็ด มัน เน่ามันเสียไวจ้ะ เดี๋ยวลองเอาไปเบิ่งจ้ะสิได้บ่ เบิ่ง อืมพี่น้อง <laughs> อยู่นี่ล่ะบักหล้าอีหล้า ดอกนี้งามเดี๋ยวขอเบิ่งก่อนเอาได้บ่เป็นตาเป็นตาเอาเป็นตาแซ่บ เอาเลยจ้ะปกติบ่ค่อยเอาจ้ะ เห็นเป็นสิบก็สิเอาดอกหนึ่งสองดอกแต่ว่ากินแล้วมันแซ่บจ้ะพี่น้องเห็ดอันนี้จ้ะ เก็บเก็บเก็บ อืมเอาเอาอันหนึ่ง เห็ดแครอทจ้ะพี่น้อง อืม อันนี้ก็แซ่บคือกันจ้ะเห็ดแครอท พามาเบิ่งเห็ดพิษจ้ะพี่น้อง เขาคืองามแรงแท้ เบิ่งจ้ะ เห็ดเฒ่าจ้ะพี่น้อง เห็ดเฒ่า เห็ดเฒ่า หลายขนาดจ้ะ แต่ว่าแม่นเห็ดหยัง ป๊าด เห็ดอันนี้จ้ะ แต่ว่ากินได้บ่ได้ บางคนก็ว่า กินได้เด้อจ้ะ แต่ว่า พิมบ่รู้จักจ้ะ บ่แน่ใจ เขาสิมีคู่เหมือนนำก็เลย บ่มีคนพาเก็บก็เลยบ่กล้าเก็บจ้ะ จ้ะ อืม ตันอยู่จ้ะพี่น้อง อืม สวย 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 ตัดออกหลายๆจ้ะ เดี๋ยวไปตกแต่งอยู่บ้านจ้ะ นี่เพิ่นว่าเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าพิมบ่เคย น่าจะบ่แม่นจ้ะ บ่รู้ บ่รู้แท้บ่กล้าเก็บจ้ะ ป๊าดพี่น้อง คือคักแท้ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งนำกันมันสิเอาได้บ่พี่น้อง ป๊าดโถ โอ้ มันได้บ่ล่ะนี่ มันคือจั่ง ขาตันตื้อลือแท้พี่น้องจ๋า อืม คิดว่าน่าจะได้จ้ะ ดอกเดียวอิ่มเลย เห็ดบักนาวนี่จ้ะ เพิ่นว่าดอกประมาณนี้ ตาฮักกำลังกินดีเลย พามาเบิ่ง เขาอันนี้จ้ะ เขากวางพิมพ์มาห้าหกปีหกปีนี่แล้ว ก็บ่มีไผเอากลับบ้านเด้จ้ะเนี่ย อยู่คือเก่า หนักอึ้งตึงประมาณ ครึ่งกิโลกว่า มาเบิ่งจ้ะเห็ด เอาบ่ได้แล้วจ้ะ ออนซอนเห็ดกินบ่ได้จ้ะพี่น้อง หลายขนาด อืมมาพ้อเห็ดลมจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าเห็ดลม แต่ดอกบ่ใหญ่ อุ๊ย เอาแต่ดอกเขา ดอกนี่แหม เอ้า คือเป็นจั่งซี้ <laughs> มันหยังล่ะ หรือ หรือเขาเฮ็ดหล่นหรือมันจั่งใดพี่น้อง หรือมันอยู่นี่ คือจั่งเห็ดโคโลขึ้นมา หรือเขาบ่เอา <laughs> เลียตาเขา เขาบ่เอาจั่งใดบ่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ ดอกอวบๆอุจุอุจุ แต่ว่าอันนี้ เพิ่นก็ว่ากินได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เอา เนาะ มาพ้อเห็ดลมน้อยจ้ะพี่น้อง อืม มาเบิ่งเห็ดเฒ่าจ้ะพี่น้อง ปาด เอ้า เบิ่งเด้อ อืม แต่ว่ามันก็แน่นอยู่พี่น้อง ปาด เอาบ่ได้แล้วจ้ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าเกิน เฒ่าเกินแกงพิมพ์ว่า เบิ่งเห็ดอันนี้จ้ะ คล้ายๆเห็ดแครอทเด้อจ้ะ แต่ว่า เห็ดหยังน้อพี่น้อง ขาวเต็มเลย บ่แม่นน้อยๆเด้อจ้ะ เห็ดหยัง มันเป็นกลมๆจ้ะพี่น้อง เป็นกลมๆลงไปพูน พาพี่น้องเบิ่งจ้ะ เบิ่งมันหยัง เห็ดหยัง มันเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง หน้าตาเขา บ่ฮู้จักเด้อจ้ะ พิมพ์บ่ฮู้จัก หลายขนาด เด้อพี่น้องพิมพ์พามาเบิ่ง มันเห็ดแครอทหรือมันเห็ด โอ้ย นี่เห็ดแครอท อันนี้กินได้ อันนี้เคยกินจ้ะ นี่จะสังเกต เวลาจับมันสิเป็น ออกเลือดๆจ้ะพี่น้อง ดอกบ่แม่นน้อยๆเลยจ้ะ สามดอกนี่ก็ว่าสิแกงอิ่มเด้อจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง จังพิมพ์ตะกี้ก็บ่ฮู้จักเห็ดนี่เขาว่าสังเกตเบิ่งว่ามันมี ไส้ในแบบนี้จ้ะ เห็ดแครอทกินได้จ้ะ ถ้าตัดเข้าไปเลึกๆเขาก็สิ สิมีกวงๆจักหน่อยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้คืออวบแท้ คือใหญ่แท้ ปาดขา เกือบซ้ำแขนเด็กน้อยเกิดใหม่ <laughs> ใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้องเบิ่ง จั่งซี้ เป็นตาแซ่บ จ้ะ ว่าสิบ่เอาก็ เอาก่อนพี่น้องจ้ะ ปาด ขาเขาแหม คือคักแท้ อันนี้ พิมพ์เอาไปแกงแบบนี้ละจ้ะ แซ่บแซ่บ เห็ดเห็ดเห็ดแครอทแครอทแครอท นี่ เขาขึ้น มันเฒ่าไปพี่น้อง มันเฒ่าเป็นบ่อันนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาไปเบิ่งจ้ะ ดอกใดเอาบ่ได้ก็สิเอาทิ้งจ้ะ อันเบิ่งเห็ดจ้ะ พาเบิ่งเด้อมันเฒ่าแล้วจ้ะ จะว่ามันเห็ดหยัง อืม เห็ด เห็ดอัน ผึ้งเนยแน่นอน อันนี้มันเห็ดหยังเดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่แม่น อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้มันสิมีขนจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเบิ่ง เห็ด เห็ดอิหยังกอง หลายขนาดจ้ะ แต่ว่าบ่รู้จัก ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งเห็ดถั่ว นี่ล่ะเห็ดถั่วที่ว่ากินแซ่บๆจ้ะพี่น้อง กล้องพิมพ์คือมัวแท้ มันเฒ่าไป มันเอาได้บ่ มาเบิ่ง งามขนาดจ้ะ มาเบิ่งจ้ะ อยู่ใกล้ๆกัน อือหือ ดอกนี้ ดอกนี้ได้ ผัดเนยแซ่บๆจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า